เช้านี้ครับ นู่นครับมือปืน
อ๋อมือปืน
น่าจะสี่กว่าตัวเนี้ย
โอ้โหสี่กว่าแต่ว่า ไม่สามโลไม่อยู่แน่
อืม วันนี้เหี่ยวครับ มามาก่อนครับแต่ไม่ได้เดินมาทางนี้ครับ เขามาถึงที่หลังมาถึงเราเดินยิงเลยปั๊บ
ไอเราก็อยู่บนต้นไม้คิดว่าจะขึ้นไปถึงนู้นไม่ขึ้น
อืม อันนั้นก็รออยู่บนต้นไม้ วันนี้เดินมายิงเลยมือปืน
เลอะเลย
อืม
สี่โลได้
ได้อยู่เลยเหรอ
สามโลไม่อยู่แน่แหละโอ้ย
โอ้สี่โลกว่าอยู่แล้ว
ว่า
ดูแผล เวอะเลย ลองไปหาพี่อู๊ดเลยอย่างเงี้ยถ้าไม่ไม่นั้นน่ะ ถ้าจะขายอ่ะ
มาหน่อยเดี๋ยวแข่งยิงยิงกันปุ๊บเลยจ้อยอ่ะ <laughs> แต่เราอยู่บนต้นไม้
นะครับหมาย
ไหนดำมันเนี่ยตรงนี้ต้นมะกอกอยู่ตรงนี้นู่น
เออ
แล้วนู่นมันไปดูไม่ได้ท้ายน่ะลกนี่
ไม่รู้อะไม่ค่อยได้ไปดูอะ ตรงนี้ก็เคยขึ้นนะเนี่ย ตรงนี้
มันอยู่ใต้กระชังนี้แหละมันมาหลบอยู่ตามใต้กระชังนี่แหละ ปกติตัวใหญ่ๆอย่างนี้ต้องเป็นน้องพุ่มแล้วเนี่ย วันนี้นึกไงไม่เดินมาไม่รู้มัวแต่นี้แหละมัวแต่ จะอัดคลิปนี่แหละ
ธรรมดาก็จะใช้โลงั้นยิงตรงนี้สามตัว
เมื่อกี้มันก็ยัง
ทีเดียวยิงแหละ
เมื่อกี้มันก็ยังอยู่
อยู่
ว่ายวนอยู่ตามใต้กระชังนี่แหละ
เออ
ไปต้นมะเดื่อใต้นี่เงียบกิ๊บแม้แต่ป่าน้อยยังไม่เจอเลย นั่งดูตรงปากอ่าวก็จะดูปลานิลมันก็ไม่เจอสงสัยพวกดำยิงล่อไปแล้ววะ
วันก่อนก็ไปเจอตรง ค่ายมด ปลานิลตัวปลาทับทิมตัว
อ๋อยังอยู่ไง
ไอ้ตรงต้นต้นมะพร้าวนะ
อืม
เออนะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
เอามดล่อแห่ว่านไปทิ้งแล้วอะ
เจอเจอช่วงบ่าย หวานก่อนน้ำมันขึ้นไง มีน้ำลงช่วงเช้าอ่ะไอ้ช่วงเย็น
หรือว่าปลามองไม่เห็นเลย
เมื่อเราขึ้นไปยืนอย่างนั้นอ่ะโอ้เออ
เมื่อย ยืนได้แป๊บเดียวแล้วก็ต้องลง
ไม่ไหว
หากินแบบบ้านๆครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งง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 เข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ นี่ดูชมหน้ามือปืนนะครับ ผานจ่อย สี่โล สี่โลสามขีดนะครับ นี่ดูปืน ปืนปืนนี่ของช่างสิ่งนะครับให้เครดิตช่างสิ่งหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆในเวลาที่ผมลง